ครับ
หรือเสื้อฟ้าหรือบลูสกายหรืออะไรก็ตามแต่ผมเรียนว่าในสถานการณ์ที่ผมได้ดูคลิปแล้วก็ผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ก็ยังมีคนอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับที่พยายามจะห้ามปรามกัน ว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเราคนไทยด้วยกันไปเปิดคลิปดูได้นะครับซึ่งฝ่ายห้ามปรามนี่ก็มีทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ครับ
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 แต่ว่าคือคนเราพอบันดาลโทสะ พอขาดสติปั๊บเนี่ยมันก็เกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ก็มีทั้งสองฝ่ายแหละครับ
ครับ
คือเราจะไปชี้ว่าใครเริ่มก่อนใครยั่วยุเนี่ยผมว่าอาจจะเร็วแล้วก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่รอบด้านเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นผมเรียนว่าจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นนกลไกที่เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ เขาก็เปิดหลักฐานใครไปทุบรถใครใครก่อนจะทุบรถใครยั่วยุใครใครปลุกระดมใครเนี่ยผมว่าก็จะเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องมีคำตอบแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมไม่ควรจะไปคาดคั้นเอาว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มไปฝ่ายถูกฝ่ายผิด
ครับ ครับเอาล่ะคุณ
แต่ถ้าเกิดมองในมุมรัฐบาลก็ต้องบอกว่า
ครับ
ครับ
เราก็เสียใจนะครับกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับเอาล่ะคุณอนุสรณ์ฮะ
แล้วก็ต้องช่วยกัน
คุณอนุสรณ์ครับเรื่องคดีเรื่องความกระจ่างว่าใครเริ่มก่อนหรือว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ว่ากันไปสู่ของตำรวจอย่างที่คุณอนุสรณ์ว่าเนี่ยก็เข้าใจว่าคงจะเป็นไปตามกระบวนการตรงนั้นแต่ว่าถามคุณอนุสรณ์นิดหนึ่งเพราะเมื่อสักครู่นี้คุณสวัสดิ์ก็บอกว่าคนที่ไปให้กำลังใจอาจารย์เนี่ยคือไปในลักษณะที่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่ามีหัวหน้ามีแกนนำไปแต่ว่าในส่วนของเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้มีคนที่เป็นแกนนำซึ่งแน่นอนที่สุดพอมีลักษณะของการรวมตัวแล้วไม่มีแกนนำเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยบางครั้งบางคราวเรื่องการห้ามปรามเรื่องการขอความร่วมมือเรื่องอะไรมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นในทางปฏิบัติอันนี้คุณอนุสรณ์เนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ครับ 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 ผมคงไม่เป็นลักษณะเป็นการไปตอบโต้หรือเห็นต่างบุคคลท่านนั้นนะครับแล้วผมก็
ครับ
ครับ
คิดว่าผมไม่ได้มีสถานะที่จะต้องไปตอบตรงนั้นแต่ผมเรียนว่าถ้าท่านที่ให้ความเห็นว่าเป็นอย่างนั้นก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะในความเป็นจริงเนี่ยผมก็เชื่อว่าท่านที่พูดเนี่ยท่านก็คงไม่ได้เห็นเหตุการณ์ครบทั้ง 100% นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ใครตั้งข้อสังเกตได้วันนี้ถ้าเกิดเราจะโฟนอินหรือจะสอบถามบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เอาว่าเลือกออกมาสัก
ครับ
20% เชื่อไหมครับว่า 20% ที่เราเลือกมาทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเห็นไม่ตรงกันและเห็นไม่เหมือนกัน
ครับ
ยิ่งคนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์และไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมว่ามันก็ไม่เหมาะสมเพราะสถานการณ์มันก็ยังมีหลายจุดที่คือถ้าวิพากษ์วิจารณ์กันไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการขยายความไปอีกโดยสรุปผมอธิบายความว่าใครเห็นอะไรใครมีหลักฐานอะไรก็ไปว่ากันครับ
ครับ ครับ แล้วดูแล้ว ทางฝากฝั่งของทนายพันธมิตรบอกว่านี่เพราะว่าตำรวจมีปัญหาปฏิบัติหน้าที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งก็ทำให้สถานการณ์บานปลายถ้าเกิดกวดขัน ให้เข้มแข็งกว่านี้หน่อยก็ไม่น่าจะลุกลามบานปลาย
ครับก็อาจจะเป็นข้อสังเกตที่เป็นไปได้นะครับแต่ผมเรียนว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความซาดิสที่อยากให้คนปะทะกันนะครับแต่ว่าเจ้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะ
ครับ ครับ
มีจำนวนไม่มากในช่วงแรกนะครับแต่ตอนหลังก็มีการเสริมกำลังกันเพิ่มมากขึ้นผมอยากจะ
ครับ
ครับ
เรียนต่อนะครับว่าวันนี้ไม่อยากให้สังคมไปมองว่าผมเห็นพาดหัวข่าวหรือว่าข่าวสั้นๆที่เข้ามาในมือถือเนี่ย ว่าเหลืองตีแดงแดงตีเหลืองเลยเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ยังยืนยันว่าไม่น่าใช่เหลืองครับ
ครับ
ผมคิดว่า
คือยังไงพรุ่ง
ไม่น่า
น่าจะ
นี้เหลืองกับแดงเนี่ยต้องเป็นประเด็นบนหน้าหนังสือพิมพ์นะเนี่ยคุณอนุสรณ์ถึงแม้ว่าเราไม่อยากให้มันไม่อยากให้ถูกมองว่าอย่างนั้นก็ตามถามคุณอนุสรณ์แล้วกันว่ามันจะลุกลามมันจะบานปลายไหมสำหรับเหตุการณ์
จะเป็นเหลือง
นี่ฮะผมคิดว่าทุกคนในสังคมต้องช่วยกัน
แบบนี้ ครับ
คนในรัฐบาลหลายคนก็มาพูดนะครับท่านพลอากาศเอกสุกำพลก็บอกว่าถ้าเรามองเป็นเรื่องเล็กก็เล็กมองเป็นเรื่องใหญ่ก็ใหญ่
ครับ
คือเหมือนวันนี้เนี่ยมันมีประกายไฟเล็กๆเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าทุกฝ่ายเนี่ยถือถังน้ำออกมาใครมีถังขนาดใหญ่ก็เอาถังมาใครมีขันเล็กๆก็ถือขันมา
ครับ
ช่วยกันสาดน้ำดับไฟซะ
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าจะเป็นสื่อมวลชนจะเป็นผู้คนจะเป็น commentator ในสังคมไม่ถือขันน้ำออกมาแล้วไปถือพัดมาช่วยกันพัดขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็อันตราย
ครับ
ถือพัดถือ
มันก็กลายจาก
ครับ
น้ำมัน
เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ
ครับ
สาดเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่
โอ้ถ้าเอาน้ำมันใส่เข้าไปเป็น
ครับ
คุณอนุสรณ์นายกนี่ได้สอบถามเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ
เรื่องใหญ่เลย ยังเลยครับผม
ยัง
ครับ
หน้าที่ของผมยังไม่ได้รายงานจากท่านว่าท่านคุยกับใครยังไงครับ
ครับ ครับถ้าดูตอนนี้สถานการณ์น่าห่วงไหมทั้งสองฝ่ายก็มีโทรทัศน์มีทีวีมีวิวของตัวเอง
มีมวลชน
พร้อมที่จะมีมวลชนของตัวเองด้วยพร้อมที่จะให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งมันจะไปปลุกระดมไปยั่วยุไปอะไรให้มันทั้งสองฝ่ายมันรุนแรงมากขึ้นไหม
ผมเรียนนะครับว่าเรื่องของความคิดเห็นของมวลชนความจริงก็ทุกฝ่ายทุกสีนะครับ
ครับ
ในระดับแกนนำจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครครับจะไปซาดิสถึงขั้นปลุกระดมคนออกมาห้ามหันกันนะครับแต่แน่นอนว่าด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นพนักงานลูกจ้างขององค์กรฟ้าน้ำเงินเหลืองหรือแดงอะไร
ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำการแสดงออกทางประชาธิปไตยตามความเห็นของเขาที่เขาจะเป็น
ครับ
แต่ทุกครั้งถ้าเราสังเกตก่อนหน้านี้ว่ามีเหตุการณ์ที่คนเสื้อแดงเองไปกระทำการไม่เหมาะสมเนี่ยผมก็เห็นระดับแกนนำหรือแม้แต่ท่านรัฐมนตรีช่วยซึ่งเป็นอดีตแกนนำเขาก็ห้ามปรามแล้วก็แสดงความเห็นที่เป็นการตำหนิห้ามปรามเนี่ยหลายครั้ง
ครับ ครับ
แต่อย่างที่ผมเรียนว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพนักงานไม่ได้มีสายการบังคับบัญชาที่จะต้องฟัง เพราะฉะนั้นกลไกทางสังคมต่างหากที่จะช่วยกันผมเข้าใจว่าจากนี้ไปเนี่ยทั้งสองฝ่าย หรือหลายๆฝ่ายก็ต้องช่วยกันหยุดผมยกตัวอย่างว่าวันนี้สมมติถูกไหมครับ ถ้าจะมีโทรทัศน์สักช่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
มาถ่ายในแง่มุมเดียว แล้วไปเปิดไปขยายความเนี่ยที่สุดเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือน เหตุการณ์ที่เราต้องสูญเสียนักศึกษาคนรุ่นใหม่อนาคตของชาติในรั้วธรรมศาสตร์ที่บอกว่าข้างในธรรมศาสตร์เนี่ยมีแกวมียวนต้องเข้าไปฆ่ามัน
ครับ
ทั้งที่เป็นคนไทยด้วยกันแต่ว่าปลุกระดมจนฆ่ากันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกฝ่ายต้องช่วยกันใน
นั่นเนี่ย
ครับ
การดับไฟนี้แล้วก็ถอดสลักความขัดแย้งนี้ด้วยกันครับ
ครับเอาละ
ครับเอาละ
คือเหตุการณ์
ได้เห็น
ฮะ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีใครชนะหรือแพ้อย่าพยายามไป
ภาพแล้ว
ไปขยายความตรงนั้นแต่ผมว่า
ครับคงไม่มีใครดีใจที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคุณอนุสรณ์นะ
เป็นความแพ้
ครับ
ร่วมกันนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาละขอบคุณนะครับคุณอนุสรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะในฐานะที่เป็นรองโฆษกนะก็คงพูดอะไรได้
ขอบคุณนะฮะนี่คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับ
กลางๆนะคงจะออก
คือคงไม่อยากจะพูดในฐานะที่เป็นแกนนำของนปชแล้วคงจะพูดในฐานะของรองโฆษก
อินไซต์อีกด้านหนึ่ง แต่พูดในนามรัฐบาลนะ ครับก็อยากให้
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ
มันสงบหน่อย
ก็ได้ฟังความเห็นกันทั้งสองด้านถึงแม้ว่า
ครับ
บางซีกอาจจะไม่อยากจะพูดอะไรมากมายก่ายกองสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใครที่ติดตามข่าวนะครับเดี๋ยวนี้สื่อมันไปถึงกันค่อนข้างเยอะคุณสมพรนะมีข่าวเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยก็แน่นอนแมสเสจมาก่อนเลยนะหลังจากนั้นก็ข่าวเบรกตามสื่อไม่ว่าจะวิทยุทีวีก็ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เข้าใจว่าท่านผู้ชมโดยทั่วไปก็ได้ติดตามกันมาในระดับหนึ่งแล้วก็คงจะได้ติดตามข่าวค่ำนะฮะ
ครับ ครับ ข่าวเอสจาก เว็บไซต์ต่างๆนี่ก็มาตอนนี้ ครับ ครับ
คงจะมีหลายมุมที่ได้รับจากการนำเสนอของสื่อนะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันพิจารณานะครับแล้วในเบรกหน้านะครับท่านมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในเชิงสร้างสรรค์
ครับ จะบานปลายหรือไม่บานปลาย
ในเชิง หาทางออกนะครับในเชิงของการห้ามปรามก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับส่วนบางท่านโทรศัพท์ไม่ทันจริงๆฮะก็ส่งไป SMS ก็ได้นะฮะ
4838345 นะครับครั้งละ3
ครับ
บาทนะช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ครับเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมานะครับท่านอย่าอยู่ห่างจากโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามาเลยครับ
Under my thumb, the girl
กลับมาแล้วจ้า
had me down. Under my thumb, the girl who once pushed me around. It's down to me.
หอมจังเลย ทำอะไรอยู่จ๊ะ
Difference in
เดี๋ยวก็รู้
she wears down to me.
จ้า
The change has come, she's under my thumb.
ซื้อมาเหรอ
ทำเองจ้า
แล้วจะอร่อยเหรอ
ไม่เชื่อ ลองชิมดู
Had her day under my thumb, a girl who has
อืม อร่อยสุดยอดเลย
บอกแล้วว่าทำเองกับมือ เปิดเอง อุ่นเองจ้า
is the way she does just what she's told down to me. The change has come, she's
พะแนงแกงเขียวหวานเนื้อและไก่ IBF ชิมแล้วจะติดใจ หาร้านแน่ อร่อยจริง
สนับสนุนโดย แกงพะแนงเนื้อพะแนงไก่ IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
ครับกลับเข้าสู่ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้ถามท่านผู้ชมว่าแดงเหลืองปะทะกันที่หน้ากองปราบปรามวันนี้จะลุกลามบานปลายหรือไม่นะครับมีสายมารอแล้วคุณมาจากอันนี้ถ้ารอจะรู้ว่ารอนี่ให้โฆษณาสัก5
ครับ อืม
นาทีนะ <laughs> คุณจริงชินจังนะนนทบุรีนะครับ
ครับ นะฮะคุณจินจังฮะขาประจำนะครับสวัสดีครับคุณจินจังครับ
สวัสดีค่ะคุณประจักษ์คุณสมพร
โอ้โหโทรศัพท์มาตั้งแต่ยังไม่เบรกเลยนะ
ครับ
เอาคิดว่าไม่เบรกคิดว่าติดช่วงแรกไง
อ๋อครับนี่ผมว่า
ปรากฏว่าเบรก
ครับ
ครับ
ดีนะที่เบรกทัน
ถ้าเบรกไว้ทันหัวทิ่มเลย
ไม่งั้นจ่าเฉยที่ยืนอยู่สี่แยกอะนะ
ครับ
โดนไปด้วย
เอาไม่อยู่
จ่าเฉยก็จ่าเฉยฮะโดนแน่ๆนะครับ
ใช่ไหม
อ้าว
นี่ถามว่าบานปลายไหม
คุณ
เขาสะสมทรัพย์กันมาตั้งนานแล้ว
ใครสะสมทรัพย์หรือทั้งสองฝ่ายสะสมทรัพย์
ทั้งสองฝ่าย
ครับ
เขาจะได้ปลดปล่อยกันบ้างเขาเรียกว่าบ่งหนองออกซะบ้าง
ครับ อ๋อเหรอฮะ
แล้วบังเอิญ
คืออัดอั้นตันใจมานานนั่นแหละ
โอ้ สะสมและยิ่ง เอาอะไรนะมีวันนี้ได้เพราะพี่อ่ะ
อืม
คุณอย่าลืมนะ ขอตังค์คุณคนละ2
ครับ
บาทก่อน
อืม
วันที่ 7น่ะ เกิดวีรสตรีศรีประวัติน่ะคุณอย่าลืมที่เอาไม้จิ้มตำรวจน่ะ
อืมอืม
และตอนนี้คุณตำรวจบอกว่าวันอะไรนะ ดีได้เพราะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
และใกล้ถึงวันที่7 ตุลาแล้วใช่ไหม
ครับ
และที่สะสมกันมาน่ะถามว่าบานปลายไหมบานปลายแต่มันจะก่อวอร์ดไปเรื่อยๆเพราะ
อืม
อืม
แผลต่างๆเหล่านี้
ครับ
แต่ขอแนะนำทั้งฝ่ายพันธมิตรหน่อยได้ไหม
ครับ
แนะนำทั้งสองฝ่ายดีกว่าอย่าแนะนำฝ่ายเดียวเลย
ไม่ใช่เพราะลักษณะการต่อสู้มันคนละอย่างเพราะ
อืม
รถทางเสื้อแดงเนี่ย สมัยหนึ่งอะนะ สมัยหนึ่งเสื้อแดงตอนที่ไปกองปราบก็รถคันเดียวเนี่ยพอดู
ครับ
รถคันเดิมจากลำลูกกา
อืม
อืม
ทีเนี้ยเสื้อแดงเขาจะเรียกคนมาได้เร็วเพราะเขามีวิทยุใกล้ๆ
อืม
ครับ
เพราะฟังวิทยุเขาเหมือนกัน
ครับ
ก็เรียกคนมาใกล้ทีเนี้ยตอนช่วงเช้าอะเสื้อเหลืองอะคนเยอะแต่เพิ่งมาตีตอนสายๆนี่เอง
ครับ
ทีนี้ถึงบอกว่าเสื้อแดงบอกแค่ว่าเสื้อเหลืองอะเสื้อแดงเขาจะเกณฑ์มาเร็วเพราะส่วนใหญ่จะเป็นแม่ค้า และคนขี่วินมอเตอร์ไซค์
อืม ครับอยู่ใกล้
ให้คุณดูจากลักษณะตรงนี้แต่ถามว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ คือคุณไม่ต้องไปห้ามเพราะว่าถ้าห้ามยิ่งยุ เพราะเรื่องราวมันไม่จบง่ายๆแต่เราดูแค่ว่าให้เขาได้คิดเอง
อืม อืม
ครับ
เพราะว่าต่อให้เราบอกยังไงว่าอย่าไปนั่นเลยเรามาสามัคคีกันเถอะ
ไม่มีใครฟังนะ
ครับ
เขาไม่ฟังหรอกแต่จนกว่าหัวล้างข้างแตกกันไปแล้วก็
อ๋อ
คือไม่มีการเยียวยาหรือไม่มีอะไรเนี่ยและให้เขาไปทบทวนกับแผลของเขา
ครับ
อ๋อให้ได้แผล
และในสิ่ง
ให้
ก่อน
ที่เขา
ได้แผลก่อน
ให้ได้แผลก่อนที่จะคิดเป็นเหรอที่จะทบทวนเป็นเหรอ
ต่อสู้เนี่ย เอ้า
อืม
คนบางคนต้องขาดขาไปข้างหนึ่ง
อืม
แค่ว่าช่วงเริ่มต้นก็จะมีคนมาเยี่ยม
อืม
อืมอ๋อ
แต่พออีก20
ครับ
ปีข้างหน้าคนไม่มาเยี่ยมแล้วไม่มีการเยียวยาแล้วเขาจะคิดเองว่าเหมือนที่คนที่ได้ประกันตัวเขาจะได้คิดเองไงได้กลับมาทบทวนแต่ถ้าเรายิ่งบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนี้
อืม
ไม่รู้หรอก
ห้ามเอาไม่อยู่เพราะ
อืม
เอาไม่อยู่
ต่างฝ่ายตอนเนี้ยอีกฝ่ายหนึ่งได้อำนาจรัฐก็ยังไม่หยุดแต่ฝ่ายที่เสียอำนาจรัฐเขาก็เดินสายเขาบอกว่าครบ77
ครับ
จังหวัดเมื่อไหร่